สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักงานต่อดอกแบบนี้กันนะคะ ดอกที่เราจะถักในวันนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นไหมเบอร์ 20 เส้นอ้วนนะคะ เข็มโครเชต์เบอร์ 2/0 ขนาด 2.0 มิลค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ เราจะเริ่มด้วยการขึ้นโซ่ค่ะ โซ่ 8 เมื่อได้โซ่ 8 แล้วนะคะ 4 กับโซ่หลักแรก จากนั้นโซ่ 4 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แทงหัวเข็มลงในช่อง ปลดทีละ 2 ห่วงนะคะ จากนั้นโซ่ 3 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง ปลดทีละ 2 ห่วง เราจะยังไม่ปลดทีเดียวหมดนะคะ เราจะเหลือเอาไว้ 2 ห่วงก่อนนะคะ ต่อไป พันหัวเข็ม 2 ครั้ง ปลดทีละ 2 ห่วง ตอนนี้เราจะมีไหมอยู่ที่ปลายเข็ม 3 ห่วงนะคะ ต่อไปเราก็รวบพร้อมกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ โซ่3ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้12 กีบนะคะ ตรงนี้เรียกเป็นกีบแล้วกันนะคะ เมื่อถักได้ครบ 12 กีบแล้วนะคะ โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลง บนหัวตัว F นะคะ แล้ว ถัก F 1ครั้ง จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นโซ่1 X ตามด้วยโซ่5 X ลงช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X เราจะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ มาทำมาจน จะจบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องสุดท้าย โซ่2พันหัวเข็ม แล้วแทงหัวเข็มลงที่ x ตัวแรกนะคะ ถัก F 1 ครั้ง จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นโซ่1 X ลงหลักเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้วถัก F ลงบน ช่องถัดไปนะคะ F 4 ครั้ง ตามด้วยโซ่2 X ลงช่องถัดไป โซ่2 F 4 ครั้ง ลงช่องถัดไป โซ่2 X เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมา จนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการจบแถวกันด้วยการถัก พันหัวเข็มนะคะ แล้วแทง หัวเข็มลงที่ตัว x หลักแรกนะคะ ถัก F จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่5 F ลงที่ช่องโซ่1ครั้ง F บนหลักถัดไป2ครั้ง แบบนี้นะคะ โซ่2 F 3ครั้ง ต่อไปโซ่2 F เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ หลักสุดท้าย ต่อไปเราจะทำการ C กับโซ่หลักที่3นะคะ เพื่อจบแถวค่ะ แถวต่อไปนะคะ โซ่5 X ลงที่ช่องโซ่ค่ะ ตามด้วยโซ่2 F ลงหลักถัดไป ตอนนี้เรา F 3ครั้งแล้วนะคะ หลักที่4เราจะแทงลงตรงกลางโซ่ค่ะ โซ่2 F ลงหลักเดิม แล้วตามด้วย F อีก3ครั้งลงหลักถัดไปนะคะ โซ่2 X ลงช่องโซ่ โซ่2 F บนหลักถัดไป4ครั้งค่ะ โซ่2 F 4ครั้ง โซ่2 X เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ F หลักสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราจะ C กับโซ่หลักที่3ค่ะ เพื่อจบแถวนะคะ แถวต่อไป โซ่1 X ที่ช่องโซ่นะคะ ตามด้วยโซ่5 X ที่ช่องโซ่ค่ะ โซ่3ข้าม2หลัก F ลงหลักถัดไป หลักที่3 F ลงที่ช่องโซ่ค่ะ และแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่2 F ลงที่ช่องโซ่1ครั้ง และ F ลงหลักถัดไปอีก2ครั้ง โซ่3 X ลงที่ช่องโซ่ ตามด้วยโซ่5 X ลงที่ช่องโซ่ จากนั้นโซ่3ข้าม2หลัก F ลงหลักถัดไป3ครั้ง โซ่2 F ลงหลักเดิม และ F บนหลักต่อไปอีก2ครั้ง เราจะทำแบบนี้นะคะ ไป เรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ หลักสุดท้ายเพื่อจบแถวนะคะ เราจะ ถัก F นะคะ โดยการแทงหัวเข็มลงที่ X หลักแรกของแถวค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไป แถวต่อไปนะคะ โซ่1 X ลงหลักเดิมค่ะ แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่7ค่ะ X ลงช่องถัดไป โซ่7 X ลงช่องโซ่ โซ่7 F ลงที่ช่องโซ่ถัดไปนะคะ ถัก F 2 ครั้ง ตามด้วยโซ่9 F 2 ครั้งลงช่องโซ่เดิมค่ะ โซ่7 X ลงช่องถัดไป โซ่7 X ช่องถัดไป โซ่7 X เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ ตอนนี้เราทำมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ ต่อไปโซ่7 C กับตัว X หลักแรกค่ะ ตัดไหม เหลือปลายไว้เย็บเก็บชิ้นงานด้วยนะคะ จากนั้นดึงให้แน่นค่ะ ตอนนี้ ก็เสร็จ1ดอกแล้วนะคะ สำหรับดอกนี้นะคะ น้อยจะถัก ต่อดอกเป็นเสื้อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ น้อยจะมา สอนในการคำนวณ นะคะ และ การถักต่อดอก นะคะ สำหรับคลิปนี้น้อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ